ยดูสิคะมันมาเป็นกลุ่มเลย โอ้มาเป็นฝูงใหญ่เลยดูดิ นี่ไอตัวนี้แหละค่ะที่เขาล่าสัตว์ที่สวีเดนเขาล่าสัตว์ แฟนก็ล่าสัตว์ สวยสวย นี่น้ำแข็งนะคะ ลอยน้ำแข็งดูสินั่นนะโอ้ย ขึ้นไปละไปฟังละ อ๋ออยู่ใกล้ไอ้บ้านด้วยค่ะ
Någonstans.
โอ้ยเย็นแทนนั่นน่ะน้ำแข็งเจี๊ยบเลยนะ
Eller om det är Junsele. Jag kommer inte ihåg.
โอ้โหเย็น อ๋อเป็ดตัวที่สามอ๋อมันไปเป็น กลุ่มเลยนะ
Vänta.
Kan du tillbaka igen?
Vänta, ska vi se. Ja, men
I Sverige eller?
Mm.
อ๋ออยู่สวีเดนค่ะเขาติดแต่
Det är nedanför Ramsele.
อ๋อเขาติดกล้อง
Är det.
เขาติดกล้องไว้ ที่ป่า เอาดีใจค่ะ <laughs> อ๋อ
Och där är Orre.